กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับมีพระเครื่องดีๆครับพี่มาแบ่งปันนะครับนะเป็นชุดเบญจภาคีครับพี่วันนี้โอ้โหสุดยอดเลย นะครับนะสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามร้านน้องโบบารมีพระเครื่อง นะครับโทรไลน์ ID ครับพี่0620890157ครับ ย้ำอีกครั้งครับ0620890157มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆหรือสแกน QR Code เข้ามาเพื่อนๆกันได้เลยนะครับนะมีสมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะเป็น FC กันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับพี่นะที่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับพี่นะน้องนะครับส่งของจริงตรงตามปกนะครับนะส่งของทุกวันนะครับนะยกเว้นวันหยุด นะครับนะขนส่งนะครับพี่ๆวันนี้ครับก็มีมาแบ่งปันกันครับพี่ประมาณสัก25กว่ารายการครับพี่ นะครับนะก็ ลองเปิดใจดูนะครับพี่นะเปิดใจดูนะครับนี่น้องในส่งของจริงตรงตามปกนะครับนะเป็นพระเก่าพระบ้านๆจริงๆครับพี่นะครับนะวันเช้าๆนี่ก็โอ้โหนะครับได้ชุดใหม่มาหลากหลายครับพี่ก็รับชมกันดูนะครับนะ ตรงนี้เนื้อสวยครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่ องค์นี้เนื้อสวยมากนะครับนะเนื้อหนึบๆเลยครับพี่ เป็นพระสมเด็จนะครับนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่พิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ มาพร้อมกรอบหนึ่งใบ นะครับพี่ด้านหลังนี่ยุบยุบเม็ดมวลสารขาวดำเพียบเลย นี่ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับพี่นะเนื้อหาสวยนะครับพี่มีคราบดำๆติดเนี่ย เนื้อหนึบๆครับหมายเลขหนึ่ง ต่อไปหมายเลขสองครับนี่ หมายเลขสองนะครับนะหมายเลขสองเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับนะองค์นี้เนื้อหาแบบยุบยุบย่นย่นเลยพี่ นะครับยุบยุบย่นย่นหนึบหนึบเลย นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับพี่ๆนี่ครับเนื้อหาสวยๆร่องแขนลึกๆครับ เนื้อยุบยุบย่นย่นนะครับพี่นะนี่ เนื้อหาสวยมากๆนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับก็พิมพ์ใหญ่นี่ก็เป็นถือว่าเป็นพิมพ์นิยม นะครับนี่มีแยกถึง4พิมพ์ครับพี่ๆนี่ครับ1ใน4นะครับนี่ขอบสวยๆครับ หมายเลข2ครับพี่พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับนะต่อไปหมายเลข3หมายเลข3นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่ๆองค์นี้เนื้อสวยนะหลังเรียบเนียนเลยครับ มวลสารเม็ดขาวเม็ดแดงครับพี่นี่ หลังก็เป็นลายยุบๆครับ เนื้อสวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะก็มีรอยเหมือนเป็นรอยคราบตะไคร่น้ำครับ ขึ้นนี่ หมายเลข3นะครับพี่ๆ ต่อไปหมายเลข4นี่นะครับหมายเลข4โอ้ยนะครับนี่ ขอบตัดครูดนี่ครับพี่มวลสารเยอะๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เม็ดแดงเม็ดแร่นี่โอ้โหทั่วองค์ครับพี่ วันนี้ก็ได้บ้านของตาเล็กมานะพี่นะบ้านตาเล็กนะครับนี่วันนี้ก็กลับมามืดเลยพี่ นะครับกลับมามืดค่ำเลย ก็ได้ของดีๆมาแบ่งปันกับพี่ๆก็พอสมควรครับพี่หลายชิ้นอยู่ นะครับนะ ตอนนี้ทางช่องเรานะครับพี่นะร้านน้องโบบารมีพระเครื่องก็มีEP ยามเย็นนะครับใน EP ยามเย็นกัน นะครับนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเม็ดมวลสารเยอะมากๆครับพี่เม็ดแดง สวยสุดๆครับพี่องค์นี้ครับ หมายเลข4ครับพี่ ต่อไปหมายเลข5ครับ นี่ หมายเลข5นี่จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเป็นเกศบัวตูม นะครับหลังเรียบเนียนเลยนะครับพี่นี่ ร่องรอยมวลสารนะครับ ขอบตัดครูดเป็นธรรมชาตินะครับพี่เนี่ย หลังเรียบเนียนนะครับนะพิมพ์นี้เป็นเกศบัวตูมนะครับนานๆก็จะเจอสักองค์ครับพี่ๆ นะครับน้องๆนานๆก็จะได้หยิบมาขึ้นไลฟ์สักองค์ นะครับนะเส้นสังกติริ้วจีวรสวยคมชัดครับ เนื้อหนึบๆเนอะๆนะพี่นะ นี่ครับเกศบัวตูมนะพี่นะหมายเลข5ครับ ต่อไปก็หมายเลข6นะครับนี่หมายเลข6ครับ หมายเลข6เป็น ซุ้มกอ นะครับนะเป็นพระกุเนื้อดินซุ้มกอครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ข้างกนกนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่ข้างกนก ซอกแขนลึกๆนะครับพี่นะซอกแขนลึกๆนี่ เส้นสังกติลึกๆครับพี่ บัวเล็บช้างนะพี่นะนี่ฐานบัวเล็บช้าง นะครับ5 เม็ดนะพี่นะ นี่ครับเป็นข้างกนกก็มีคราบ นะครับคราบกรุคราบดินนะครับพี่ๆนะครับเนื้อหาสวย ซอกแขนลึกมากๆครับพี่ด้านหลังก็เป็นร่องเป็นรอยขีดอย่างนี้เลยนะครับ ตลับนี่น้องมาใส่เองนะพี่นะตลับนี่น้องมาใส่เองนะครับแล้วกันแบบกลัวร่วงแล้วแตกนะพี่นะกลัวร่วงแล้วแตกไปนี่โอ้โหเสียดายแย่เลย นะครับเสียดายแย่เลยนะครับได้ของดีๆมาแบ่งปันกันพี่น้องปานลุงเล็กโอ้โหเยอะพระเยอะมากนะครับพี่ พระเยอะมากจริงๆนะครับก็ต้องบอกเลยบอกว่าขอมาแบ่งปันนะครับพี่นะขอมาแบ่งปันกับพี่ FC นะครับนี่องค์นี้ครับพี่อีกหนึ่งองค์ครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ บัวเล็บช้าง5 เม็ดตรงนี้ก็มีคราบดินครับพี่ๆนี่ครับ มีคราบกุคราบดินและซอกแขนนี่ลึกๆนะครับนะ ร่องรอยใบหน้าใบตาก็ยังพอมีเห็นชัดครับพี่นี่ครับ นี่นะครับพี่ๆตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนก เนื้อออกแดงๆนะครับพี่เมื่อกี้นี้ออกสีดำๆคล้ำๆครับ หมายเลข7นะครับพี่นะหมายเลข7ครับหนึ่งในเป็นจากภาคีนะพี่นะสำหรับใครนะครับที่ กำลังมองหานะพี่นะเช่านะครับนี่เป็นสายแบบ นะครับเบญจภาคีนี่นะครับวันนี้มีอีกหนึ่งองค์ครับพี่องค์นี้แบบนำเสนอเลยนะพี่นะแบบเก่ามากครับพี่ นะครับนี่มีร่องรอยคราบดำๆนะเป็นพระกุเนื้อดินครับพี่องค์นี้ครับเป็นลีลาเม็ดขนุน นะครับเนื้อเก่ากึกเลยพี่นี่ดูนี่มีร่องรอยคราบดำๆนะพี่นะเหมือนมีคราบลงรักเก่านะครับนี่ เป็นลีลาเม็ดขนุนครับพี่องค์นี้มีใบหน้าใบตาติดนะครับนะ เนื้อสวยนะครับพี่ เนี่ยครับ แลดูเก่ามากๆนะครับพี่นะแลดูเก่ามากๆครับนี่ สวยมากๆนะครับมือเรียว นะครับมือนี่เรียวคมชัดเลยนะครับพี่ ลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงครับ หมายเลข8ต่อไปหมายเลข9ครับพี่ หมายเลข9ครับเป็นสมเด็จนางพญานะครับนะสมเด็จนางพญาพิษณุโลกครับ องค์นี้ก็มีร่องรอยผ่านการใช้มาครับพี่นะครับแกบอกว่า ใช้นะครับพี่นะในสมัยเมื่อก่อน นะครับใช้แบบเลี่ยมจับขอบนะครับพี่นะ เขาบอกว่ามาถึงยุคนี้แบบโอ้โหเสียดายมากนะครับพี่นะแล้วดูแร่ดอกมะขามนี่พี่ นะครับแร่ดอกมะขามนี่ขึ้นลอยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับ นี่ นะครับ พระสมเด็จนางพญาครับพี่พิษณุโลก สวยๆแร่ดอกมะขามลอยๆครับพี่นี่ ก็มีคราบกรุคราบดินนะครับนะติดคราบดำๆนี่ครับ หมายเลข9ครับพี่ๆไปหมายเลข10หมายเลข10นี่ก็เป็นสภาพผ่านการใช้มานะครับพี่นะนี่เนาะเอามาลงอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ นะครับองค์นี้ก็ผ่านการใช้มาครับพี่เป็นพระเนื้อดินพระกุ นะครับนั่งปางมารวิชัยปกโพ นะครับนี่เป็นพระโคงลำพูนครับพี่ นะครับใบโพติดชัดมากๆนะครับพี่นี่เป็นพระโคงลำพูน นะครับนี่เม็ดกรวดเม็ดดินก็นะครับน้ำมวลสารก็ละเอียดนะครับพี่ เนื้อดินนี่ก็ดูแบบ ละเอียดละเอียดนิดๆนะพี่นะนี่ องค์นี้ก็ผ่านการใช้มานะครับมีบิ่นตรงนี้นิดนึง นะครับพี่ สวยคมชัดครับพี่หมายเลข10นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข11ครับ นี่ หมายเลข11นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุครับพี่นี่ขอบตัดครูดนะครับเนาะ หลังเรียบเนียนครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเกศทะลุเนื้อหนึบๆสวยๆเลยครับพี่นี่ ก็มีคราบดำๆคราบไข่ติดนะครับนะเป็น ยอมๆครับพี่ ตามซอกตามหลืบต่างๆ ตรงนี้ก็สวยนะครับพี่นะสวย เนื้อหาเก่าหนึบๆครับพี่นี่ดูส่องดูเนี่ย เนื้อยุบยุบ หนึบสวยๆครับพี่หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นี่ หมายเลข12นี่มีการลงรักนะครับนะมีการลงรักครับพี่องค์นี้เป็นฐานแซม นะครับฐานแซมวัดระฆัง นะครับองค์นี้ก็มีคราบนะครับเนี่ยเป็นคราบไข่คราบกุขึ้นนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้เป็นฐานแซมเนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยนะครับนี่ มีคราบรอยลงรักเก่านะครับในคราบรักแดงๆเลยนะครับพี่นะคราบรักแดงๆเลย เหมือนมีการ แปะทองทาทองอะไรด้วยนะพี่นะเนี่ยนะครับมีสะเก็ดสะเก็ด พิมพ์สวยลึกชัดนะครับพี่นะนี่เป็นฐานแซมครับวัดระฆัง เนื้อก็สวยนะครับนะ หมายเลข12หมายเลข13หมายเลข13นี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับนะเป็นพระกรุเนื้อดินนะครับนี่ ก็หนึ่งในเบญจภาคีครับพี่ นะครับนะน้องเจอเนี่ยนะครับนะในสมัยก่อนเนี่ยก็ลองคุยกับแกนะครับพี่นะเขาก็เล่าให้ฟังนะพี่นะเนี่ยมีคราบดำๆเนี่ย นะครับบางคนก็แบบ ทาชนโลงบางคนก็ ลงรัก นะครับนะเพื่อเก็บสภาพผิวให้ดูแบบว่าสวยสมบูรณ์ นะครับพี่องค์นี้ก็จัดว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่นะเนื้อหานี่ ปลายนิ้วนี่คดงอ คมเลยนะครับพี่ นี่ครับ ลองนิ้วมือลายนิ้วมือครับนี่ ก็มีคราบลักนะพี่นะทั่วองค์เลย ครับ ลองพิจารณาดูครับพี่ๆนะครับชื่นชอบยังไงก็จำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับ องค์นี้หมายเลข13ครับพี่ๆ ต่อไปหมายเลข14หมายเลข14นี่ดูนี่พี่นะครับนะแก่โซน้ำมันต่างอิ้วครับ นี่ โซน้ำมันต่างอิ้วเนื้อหาเข้มๆครับพี่นี่มีคราบดำๆแบบนะครับนะปนคราบไข่อะไรเป็นเนื้อฉ่ำมากนะพี่นะองค์นี้ เนื้อฉ่ำมากครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะ องค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อหาก็สวยหนึบ ออกโซนน้ำมันต่างอิ้วสีเข้มๆนะครับพี่นะ ด้านหลังก็เรียบเนียนสวย นี่ครับขอบตัดก็ธรรมชาตินะครับนะ รูปทรงซุ้มก็โยโย่มาทาง ด้านซ้ายนิดๆนะครับพี่ เนื้อหนึบสวยมากๆครับพี่หมายเลข14ต่อไปหมายเลข15ครับ หมายเลข15นี่เนื้อจะออกหนึบแก่งแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพี่ๆองค์นี้จะแก่ปูนเปลือกหอยขอบตัดครูดสวยธรรมชาติ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับนี่ มีรอยแตกรอยแยกครับเนื้อหา ลุงเล็กนี่แกก็เป็นแบบคนเก็บสะสมเก่านะครับนะมีพระเหรียญด้วยนะครับพี่นะเป็นพระเหรียญเนี่ยเดี๋ยวชมกัน ตอนยามเย็นๆแล้วกันนะครับพี่นะ สายพระเหรียญก็ติดตามชมนะครับนะคอย ว่ามีอะไรจะมาแบ่งปันกันบ้างครับพี่นะครับของดีของทีเด็ด นี่ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มเนื้อแก่งๆออกสีขาวเลยครับพี่ หมายเลข15ครับ หมายเลข16นี่นะครับหมายเลข16ครับ ตรงนี้มีรอยยุบตัวนะพี่นะ นี่ครับ เนื้อหาล่องยุบยุบ ย่นย่นนะครับพี่นี่มวลสาร เนื้อสวยหนึบนะครับพี่ตรงนี้ ตามร่องนี่ก็มีคราบดำๆครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะแกก็นะครับจะเก็บพระเนี่ยสไตล์แบบโซนในนี้นะพี่นะสไตล์แบบโซนแบบมีคราบดำๆนะครับแล้วติดเนี่ย นะครับมันดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะพี่นะ นะครับแกเนี่ยปกติแล้วนะครับแกเป็นคน ทางอยุธยานะพี่นะทางอยุธยาแต่ทีนี้แกมาอยู่บ้านเมียครับ แกก็เป็น FC นะครับนะติดตามชมมาโดยตลอดนะครับพี่ ลองดูนะครับพี่นะน้องถูกใจน้องก็เช่าหากันครับพี่ นี่ครับมาแบ่งปันกับพี่ๆ FC พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่รักและเคารพทุกท่านนะครับเนี่ย ตรงนี้หมายเลข16นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็ไปกันต่อครับพี่มี20รายการครับพี่สนใจก็นะครับจำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับพี่นะ หมายเลข17นี่ครับ นะครับแกเนี่ยจะเป็นคนเก็บแบบสไตล์แบบมีคราบดำๆติด นะครับแต่เนื้อหาสวยเก่ามากๆนะครับพี่ๆเนื้อหาแกเนี่ยนะครับนะสวย นะครับเก่า และลักเนี่ยมีความแห้งนะครับพี่นี่ เนื้อสวยมากๆครับพี่ตรงนี้ ก็ ด้านหลังก็มีคราบดำๆดำๆนะครับพี่นะ
ไม่กลัว
สวยมากๆครับพี่ด้านหลังเรียบ นี่ครับหลังก็ยุบๆนะพี่นะอย่างกับหลังสังขยาเลยครับพี่ก็เป็น หลังนิยมอีกหนึ่งหลังนะครับพี่เป็นแบบยุบแบบมวลสารนั่นนะพี่นะ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่หมายเลข17หมายเลข18นี่ก็เนื้อหนึบสวยนะครับพี่นะเกศทะลุแหลมเปียกเลยพี่ดูนี่ ก็มีคราบดำๆนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับ เนื้อสวยมากๆครับพี่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ นะครับ ตอนหลังๆนี่แกเขาบอกว่าแกมาเริ่มเก็บนะครับนะเป็นเก็บเป็นสายพระ เบญจภาคีนะครับนะ มีทั้งพระ ชุดเบญจภาคีพระเหรียญเกจิดังๆต่างๆครับนี่ ก็เป็นสมบัติผัดกันชมนะครับพี่ๆนะ ตรงนี้ครับพี่พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มหมายเลข18แกบอกว่าแกก็เริ่มเก็บโอ้โหแกบอกว่าแกเก็บสะสมมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะพี่นะ แกเก็บสะสมได้เยอะจัดนะครับพี่พระเยอะมากๆนะครับพี่นี่ดูนี้นี่ นะครับเป็นอันนี้เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะใหญ่นะครับนะเป็นพระซุ้มกอเนี่ยนะครับแต่เหมือนเขาไม่ได้ตัดขอบนะครับนะเหมือนไม่ได้ตัดขอบออก นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ขนมเปี๊ยะนะครับพี่นี่ขนาดนี้ครับ ตรงนี้สวยมากๆนะครับพี่นะสวยมากๆเป็นคราบปูคราบดินนี่เก่ากึกเลยพี่แล้วดูแลดอกมะขามใบหน้าใบตานี่ นะครับเห็นใบหน้าแบบนี่นะครับ เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะใหญ่นะครับพี่นะ และคราบกุเนี่ยเก่าจัดเลยพี่นี่กึกเลย แน่ดอกมะขามที่ใบหน้านี่โอ้โห สวยๆครับ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะข้างกระหนกด้วยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะข้างกระหนก พิมพ์ใหญ่ ก็สวยเก่านะครับพี่นะสวยเก่านะครับเดี๋ยว มีคราบกรุคราบดิน ติดซอกแขนลึกๆนะครับสังกติสวยคมชัดครับ ก็เป็น สวยบ้านเดิมๆนะครับพี่ นะครับหมายเลข19ต่อไปก็หมายเลข20ครับพี่นี่ หมายเลข20นี่ก็จะเป็นขุนแผน นะครับนะขุนแผนเคลือบสีขาวครับพี่ตรงนี้ กุมันเป็นกุวัดใหญ่อะไรสักอย่างนะพี่นั้นเนี่ยที่เขา บอกน้องมานี่น้องลืมละ ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลหรือวัดใหญ่อะไรสักอย่างนะพี่นะ เนี่ย ตรงนี้เป็นขุนแผนเคลือบ นะครับสีขาว สวยเดิมมากๆนะครับพี่นะไม่มีร่อนเลยพี่นะครับ เคลือบมานี่ไม่มีร่อนเลยพี่นะครับเริ่มเป็นรอยแตกเลยดู ใสนิ่งเลยครับพี่ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับนะพระทางอยุธยานะครับพี่ สวยสมบูรณ์มากๆครับ หมายเลข20ต่อไปหมายเลข21หมายเลข21นี่เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกองค์นี้ครับนี่หลังเรียบนะครับเนื้อแกร่งนะครับพี่นะองค์นี้เนื้อแกร่ง นี่ครับ องค์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสภาพแบบหิ้งนะพี่นะนี่ส่องไปนี่นะครับนะมีคราบฝุ่น นะครับนี่คราบตะกันอะไรนี่พี่เต็มไปหมดเลย นะครับเนื้อหาก็จะเนื้อหาแกร่งครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ อกกระบอกพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ขอบตัดครูด เนื้อหาแก่งหลังเรียบครับ หมายเลข21ไปกันต่อครับพี่หมายเลข22ครับนี่ หมายเลข22นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุนะครับนะตลับ1ใบสวยเลยนะครับพี่หลังยุบยุบอย่างนี้ครับ หลังยุบยุบอย่างนี้ครับพี่โอ้โห นะครับนะ สายพระสมเด็จนี่โอ้โหไม่ควรพลาดนะพี่นะนี่มีก้อนอะไรเนี่ยพี่ติดอยู่นะ ครับ
นั่นแหละมีก้อนอ่ะ
เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อสวยหนึบหนับ พิมพ์ทรงดี หลังมียุบตัวย่นย่อ นะครับนี่รอยปีรอยแยกมวลสารเป็นก้อนเลยครับพี่ นี่ครับ นี่มวลสารดีนะพี่นะมวลสารดีพิมพ์ทรงสวยมากๆครับพี่ หมายเลข 22 ครับ
โอ้ให้หลักมาก
ไม่ควรพลาดนะพี่นะไม่ควรพลาดเลย นะครับนี่ สายพระสมเด็จเนื้อสวยมากครับพี่องค์นี้ หมายเลข23หมายเลข23นี่จะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับนะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลาน องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนี่ ตัดก้นช่อครับพี่ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านครับมีเม็ดเดือดใต้ตานะครับพี่ นะครับจะน่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านเอ้ยนี่องค์นี้มีมือรองนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์มีมือรองเป็นพิมพ์ B นะครับนี่พิมพ์ B นิยม หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เนื้อโลหะสวยนะครับพี่เขียวอมเหลืองเลย นะครับตามซอกก็มีคราบดำนะอมน้ำตาล
เธอไปไหน
นะครับสวย
พ่อพ่อเสีย ทำงานได้แล้
ๆนี่ครับ
ว ไป ที่ต้นไหม
หมายเลข23ครับพี่ ไปกันต่อครับพี่หมายเลข24ครับนี่ หมายเลข24เกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึบสวยองค์นี้มีคราบไข่นะครับพี่นะคราบไข่ทั่วองค์เลยครับพี่นี่ นะครับเป็นคราบไข่ผสมคราบฝุ่นอะไรพี่ก้อนหนาๆเลยนี่ เนื้อสวยอีกหนึ่งองค์ครับนี่ออกโซนน้ำมันต่างอิ้วสีเข้มๆนะครับพี่นะ องค์นี้ออกสีเข้มๆครับนี่ แน่นมากนะพี่นะ คร่างนี่แน่นมากๆนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุครับพี่องค์นี้มีคราบไข่นะครับนะใครที่ พี่ๆ FC ท่านใดนะครับนะที่ชอบ นะครับพระสไตล์แบบมีคราบไข่กุเก่าๆดำๆนี้นะครับ นี่ลองพิจารณาดูครับพี่ มันก็เป็น ลักษณะเขาเรียกอะไรทางกายภาพนะครับพี่นะเป็นทางกายภาพด้านนอกก็สวย นะครับพี่ หมายเลข24ครับ
สวัสดี สวัสดี
ไปครับพี่ก็มาถึงกันรายการสุดท้ายนะครับพี่นะรายการสุดท้ายครับนี่ องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนี่ครับมีร่องรอยกากมาก นะครับ ขอบก็ตัดสวยธรรมชาติครับพี่เดิมบ้านๆเลยนะครับนะแบบนี้ นี่ครับ มวลสารดี สวยนะครับนี่ก็มีคราบไข่บางๆครับพี่ เนื้อหาก็สวยมากๆนะครับนะอีกหนึ่งองค์ครับนี่ ลองแขนซอกแขนลึกๆ นี่ครับ หมายเลข25ครับพี่ นะครับก็ก่อนจากลากันไปครับพี่ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับ ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับนี่สนใจติดต่อ LINE ID เบอร์โทรนะครับ 0620890157 นะครับย้ำอีกครั้งครับ 0620890157 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน หรือสแกน QR Code ครับพี่เข้ามาเพื่อนๆกันได้เลย นะครับนะมีสมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะการันตีส่งของจริงตรงตามปก นะครับนะส่งของจริงตรงตามปก นะครับ มั่นใจได้ 100% นะครับรอรับของที่หน้าบ้านท่านได้เลย นะครับพี่ๆนะครับก็ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับพี่นะครับก็ฝากติดตามชมนะครับ EP หน้าว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันครับพี่ๆ นะครับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับสนใจรายการไหนก็จำหมายเลขใจพีแจ้งน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับส่งรูปภาพทางช่องทางไลน์ได้นะครับนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ